ท่านผู้ชมคะ Thailand สี่จุดศูนย์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม ส่วนด้านพลังงานนะคะ พี อี เอ สี่จุดศูนย์ พัฒนาคนด้วยนวัตกรรม พัฒนางานด้วยเทคโนโลยีค่ะ และเมื่อเร็วๆนี้นะคะ เขามีงาน Innovation Day ซึ่งก็มีผลงานของชาว พี อี เอ นะคะ กว่า แปดสิบหก ผลงานนะคะ มาร่วมแสดงด้วยค่ะ คุณเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ เป็นประธานในพิธีเปิดงานนวัตกรรมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือ พี อี เอ Innovation Day สองพันสิบหก เพื่อส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรม ให้สามารถพัฒนางานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นการเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม และเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างนักประดิษฐ์และผู้ใช้งาน ผู้ว่าการ พี อี เอ บอกว่าที่ผ่านมาผลงานจากการประกวดนวัตกรรม สามารถต่อยอดนำมาใช้ประโยชน์ในการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบจำหน่ายไฟฟ้า และการให้บริการได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
การไฟฟ้าภูมิภาคเราให้ความสำคัญในเรื่องของนวัตกรรมนะครับ อันนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะครับเรื่อง Thailand สี่จุดศูนย์ สอดคล้องกับนโยบาย พี อี เอ สี่จุดศูนย์ นะครับที่เรามุ่งเน้นพัฒนาคนด้วยนวัตกรรมนะครับพัฒนางานด้วยเทคโนโลยี ทุกๆปีเนี่ยเรามีพนักงานเราทั่วทั้งประเทศเนี่ยประดิษฐ์หรือคิดค้นนวัตกรรมที่มีประโยชน์ในการทำงานขึ้นมามากมายนะครับเราก็จะจัดงานให้เพื่อที่จะนำมาเผยแพร่มาแสดงมีการประกวดด้วยนะครับในวันนี้มีนวัตกรรมทั้งหมดถึง แปดสิบหก ชิ้นงาน ก็เป็นการเผยแพร่แชร์ความรู้กันด้วยแชร์ประสบการณ์กันนะครับแล้วก็เพื่อที่จะค้นหานวัตกรรมที่ดีเด่นที่เราจะนำไปขยายผลต่อไปทั่วทั้งประเทศนะครับ
นวัตกรรมที่นำมาโชว์ในวันนี้เนี่ยมากมายตรงนี้ แปดสิบหก ชิ้นงานเนี่ยเป็นผลงานของพนักงาน พี เอ หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นผลงานของพนักงานกฟผหรือ พี เอ ทั้งหมดนะครับ ในทุกๆปีเนี่ยเรามีผลงานด้านนวัตกรรม แล้วหลายๆชิ้นงานเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปขยายผลต่อใช้งานได้ทั่วประเทศนะครับแล้วบางนวัตกรรมอาจจะไปทำในเชิงพาณิชย์ได้อีกด้วยนะครับ
ท่านผู้ว่าได้เดินดูแต่ละนวัตกรรมมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะฝีมือของคน พี เอ ค่ะ
ต้องชื่นชมเลยนะครับ ในฐานะที่ผมก็เป็นคน พี เอ คนหนึ่ง ต้องชื่นชมคน พี เอ ว่าปัญหาในการทำงานเราเนี่ยเราสามารถแก้ได้ด้วยนวัตกรรมนะครับ บางอย่างเนี่ยแม้ว่ามีในตลาดแต่ว่าเราทำได้ด้วยประหยัดกว่า สี่ห้า เท่าเลยนะครับ ก็ด้วยด้วยคนของ พี เอ ต้องขอชื่นชมนะครับครับ
แล้วผลงานเหล่านี้เนี่ยก็จะมาใช้จริงในการทำงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณสุรศักดิ์ไตรทานรองผู้ว่าการทรัพยากรบุคคล พี เอ มอบรางวัลนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ที่ผลงานได้รับการคัดเลือกใน เจ็ด ประเภทรางวัลได้แก่ สิ่งประดิษฐ์ในหัวข้ออิสระประเภทแนวคิดเริ่มต้น ประเภทแนวคิดพร้อมแบบจำลอง ประเภทเครื่องกลหรือฮาร์ดแวร์ ประเภทไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือสื่อสาร โปรแกรมสำหรับอุปกรณ์พกพา และโปรแกรม e-service สำหรับอุปกรณ์พกพาค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่ พี เอ เขตสามภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเขาได้รางวัลสิ่งประดิษฐ์ชนะเลิศเหรียญทองนะคะประเภทไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะและจุดที่มาวันนี้นะคะมาเยี่ยมชมตัว SCADA ค่ะซึ่ง SCADA ตรงนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้าที่ชสามนะคะก็คือสี่จังหวัดด้วยกันค่ะนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์ค่ะท่านผู้ชมคะสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รางวัลชนะเลิศครั้งนี้นะคะจะช่วยให้การจ่ายกระแสไฟฟ้ามีความมั่นคงได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวสอบถามจากผู้จัดการ พี เอ เขตสามจังหวัดนครราชสีมานะคะผู้จัดการมงคลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสายฟ้าครับ
ค่ะผู้จัดการคะตอนนี้ SCADA ห้องนี้เนี่ยกำลังควบคุมการจ่ายไฟจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับจ่ายไฟจริงๆอยู่ครับในสภาพปัจจุบันเลยครับตอนนี้เราจ่ายไฟโชว์เลยครับตอนนี้เราจ่ายไฟในสี่จังหวัดนะครับก็คือนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และจังหวัดชัยภูมิครับ
ค่ะตรงนั้นคือโชว์เลย ค่ะแล้วตัวสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รางวัลชนะเลิศตรงนี้เนี่ยด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ
เขามาช่วยให้การจ่ายไฟมันมั่นคงขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับคือสภาพการจ่ายไฟเนี่ยเรามีอุปกรณ์ควบคุมมีสามส่วนนะครับก็มีส่วนของศูนย์ควบคุมการจ่ายไฟหรือ
ยังไงคะ
SCADA
อ่าคือส่วนแรกตรงนี้
นะครับส่วนที่สองส่วนแรกครับส่วนที่สองคือไฟเบอร์ออปติกอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
นะครับส่วนที่สามก็คือสถานีไฟฟ้า
ปลายทาง
ปลายทางนะครับงั้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะสามารถที่จะมอนิเตอร์หรือเฝ้ามองระบบสื่อสารควบคุมตลอดเวลานะครับแล้วก็ต้องทำนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมาในการที่จะบอกได้ว่าจุดเกิดเหตุตรงไหนนะครับ
ค่ะเท่ากับว่าเกิดเหตุขัดข้องตรงระบบตรงไหนเนี่ยตัวโปรแกรมตัวนี้
ครับ
สิ่งประดิษฐ์ตรงนี้จะฟ้องขึ้นมาทันที
ครับ ฟ้องขึ้นมาทันทีเลยครับ
ค่ะเอาแล้วมันต่างจากปัจจุบันยังไงคะ
ปัจจุบันไม่มีจุดตรงไหนที่สามารถบอกได้ว่าจุดเกิดเหตุคือตรงไหนบ้างนะครับการแก้ไขก็ใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบค่อนข้างนานนะครับพอเราทำนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะครับก็จะได้บอกว่าจุดเกิดเหตุคือต้นทางปลายทางหรือกลางทาง
ค่ะ ตอนนี้โปรแกรมเราติดตั้งยังคะ
ติดตั้งไปแล้วครับระบบสถานะสีเขียวก็คือสถานะปกตินะครับแต่ถ้าสีแดงก็คือว่าสถานะไม่ปกติแสดงว่ามีจุดใดที่มีปัญหาอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็คือเป็นที่สถานีไฟฟ้าที่มีปัญหาครับ
คือ พอเขาบอกว่า ไม่โอเคแล้วมีปัญหาเนี่ยเขาจะบอกเราเลยว่าปัญหาอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับ
และอย่างเคสกรณีนี้เนี่ย
ครับ
ปัญหาอยู่ตรงไหนคะ
เป็นจุดที่สถานีไฟฟ้าครับ ที่สถานีไฟฟ้าเราก็ต้องส่งคนไปซ่อมที่สถานีไฟฟ้าไม่ต้องไปดูตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง
ประหยัดระยะเวลาในการซ่อมไฟ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้เราติดตั้งไว้กี่จุดคะ
เก้าชุดครับ
ต้นทุนเป็นไงบ้างในการคิด
คู่หนึ่งนะฮะประมาณ สามพัน บาทเท่านั้นเองครับ
เท่ากับว่าหนึ่งชุด สามพัน บาทเนี่ยควบคุมการจ่ายไฟตลอดเส้นทางเลยเป็นต้นทุนที่ต่ำนะคะ
ใช่ครับ ต่ำมากครับ
ค่ะตอนนี้ใช้กี่จังหวัดแล้วคะ
ตอนนี้ใช้ในสี่จังหวัดนี่ฮะ
แล้วแนวโน้มเนี่ยจะขยายไปทั่วประเทศไหม
ผมว่ามีแนวโน้มค่อนข้างชัดเจนนะครับว่านโยบายท่านผู้ว่าการเองก็จะส่งเสริมท่านนวัตกรรมที่ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับแล้วต้นทุนถูกนะครับแล้วก็ทำให้การจ่ายไฟมีประสิทธิภาพและมั่นคงยิ่งขึ้นครับ
แสดงว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยให้การจ่ายไฟมีประสิทธิภาพมากขึ้นผู้ใช้ไฟทั่วประเทศนะคะก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นั่นเอง
ครับผม
ก็คือปัญหาไฟตกไฟดับก็จะสั้นลง
ใช่ครับ
แก้ไฟได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ ยินดีด้วยนะคะที่ได้รางวัล
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าอัปเดตในแวดวงพลังงานกันค่ะ